ไปแล้ว
เฮ้ยรถกูขับได้ป่ะเฮ้ยรถกู รถกู
เออ
รอช่างมารอช่างมา
หายเหรอ เดี๋ยวใครมีอาหารไหมอ่ะ
มีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้
เอ้มันลากมันลากกุญแจรถมันใช้กุญแจรถยังไง
ไอ้ไอ้ไอ้นี่มันทำรถผมพังครับพี่ไอ้ไอ้นี่มันทำรถผมพังครับพี่
ต้องต้องออกเข้าใหม่ พอพี่ออกเข้าใหม่แล้วมันใช้ได้
ทำไมผมทำไม่ได้วะ อ๋อนี่ไงใช้
เออ คนนะ
ลงลงมานี่หน่อยดีลงมานี่หน่อยดี
พอใช้แล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ
เอ้ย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 
ไอ้ที่ เดี๋ยวดิ
อาลีเฝ้ารถอาลีเฝ้ารถ
เนี่ยไป
โอ้แม่งเอ้ยไอ้เหี้ย
อาลี
อาลีฟอรถด้วยครับอาลีฟอรถด้วยครับอาลีฟอรถด้วยครับ
เอ้ย
เออ
ไอ้ช่างช่างวะน่ะใช่ไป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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยอย่าทิ้งกูอย่างงี้ดิเฮ้ย
คน ส่งทุเรียนกันส่งทุเรียนกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวรอเดี๋ยวรออยู่รถเดี๋ยวรออยู่รถ
เอาใครอะไรขึ้นมา
เฮ้ยพี่พี่พี่สั่งกูลูกแก้วผมมาพี่สั่งกู
ทำไมเสียงมันเปิดเสียงรบกวนวะปิดไงอ่ะ
เฮ้ยพี่สั่งกู ไอ้ไอ้ลงมาดิลงมาดิ
ไว้แชท
อาลีไม่ได้อาลี อาลี
ไอ้พี่ไอ้พี่สั่งกูทำไรอ่ะ
อ๋อนี่ไงพี่เนี่ยต้องปรับเต็มไอ้ซาวซาวเอฟเฟกต์วอลลุ่มดูอิงไวแชทอ่ะ เสียงจะไม่รบกวน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อยผมทำไมอ่ะเฮ้ย
อาลีหยุด
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันวะเฮ้ยกูชนไส้แตกเลยกูชนไส้แตกเลย
เฮ้ยเฮ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
นี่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  ไอ้นี่ หรือเปล่าหรือเปล่า
เฮ้ยอะไรมา
นี่สัตว์สัตว์
ไอสัตว์นึกว่าตำรวจมา
สิบล้อเมายา
เชี่ยตกใจชิบหายเลย
ก็พี่เหนือ
อะ
จบเลยได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูให้หน่อย
ช่วยยังไง
เมื่อไหร่ช่างมันจะมาวะ
รออยู่แล้ว ช่างว่าอันนี้ช่างว่า
เอ้าสวัสดีสวัสดีครับพี่ครับ เอ้า
ไม่ไม่ใช่ช่างว่ะมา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 ไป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 พี่เหนืออันนี้ใครใครจะเฝ้าเนี่ย
ไปก่อน
ทำไมมันวนกลับมาวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลอง
ไปไปเราไปขนเราไปขน
เอา
ขนทุเรียนกันดีกว่า
โอ้แม่งเอ้ยรถกู
บิดร้อยห้า เขาขับขับรถเกินเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ยมึงจะทิ้งกูไว้ตรงนี้จริงเหรอเนี่ยเฮ้ย
ต้องขับเกินเท่าไหร่เนี่ย
เอ้ยรอรถไล่นะเดี๋ยวมารถไม่รถมันมาพี่
คุยกับช่างไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
เว้ย
เดี๋ยวพี่เหนือจะไปแล้ว
เฮ้ยมึงเอ้ยมึงใครเนี่ย
ได้ได้
ไอ้เหี้ยแม่งรถขับร้อยห้าสิบอะโคตรแรงอ่ะยี่ห้อโคตรแรงอ่ะเฮ้ยรถมันขับรถมันรถมันดิฟอ่ะ
ช่าง ช่างหายไปไหนวะ
เข็นรถดิอาลีเข็นรถดิ
เห็นเห็นไม่ได้เลยเดินยังไม่มีแรงเลยพี่
ไม่คืนลูกแก้วไปนะไม่คืนลูกแก้วไปนะ
เราให้ โอ้ยเฮีย ไอ้ มานี่ดิ
พี่เข้าดิสอ่ะ
มานี่ดิมานี่ดิ ไอ้พี่ครับพี่ครับอ้าวเฮีย
เจน
ไอ้พี่ครับพี่ครับ
เอ้ยเจนอาลีอาลีมานี่
ฮะ เฮ้ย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 ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
อยู่ที่เดิมไม่ไปไปจริงเหรอ ไอ้เหี้ยไปทางเยอะเลยเหรอ
รถรถ รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
อะไรอะไร
ทำยังไง
ดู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 ใน
ขอแวะเซเว่นกันขอแวะเซเว่นกันขอแวะเซเว่นกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปเซเว่นกัน
เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ไม่เอาไม่เอา
อีคิวเรียกช่างเลยรถพังแล้ว
เฮ้ย
เราบอกยาทำไมเหล้าทำไมเหล้ามันไม่แดกมันไม่ได้มันไม่ได้น้ำวะ
ไม่รู้เฮ้ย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 
อาลีเป็นไรอาลีเป็นไร
ไม่ไม่ไม่มึงผลักกูทำไม
ไม่ไม่ได้น้ำอ่ะไอ้ที่กูเมาฟรีเนี่ย
อาลี
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยแม่งเฮ้ยรถ
ว่าไงน้อง ว่าไงน้อง
เฮ้ย เฮ้ยพี่ผลักเฮ้ยอย่าผลัก
น้องน้องน้องอย่าใกล้พี่ดิน้องอย่าใกล้พี่ดิ
ไม่ไม่ไม่มึงผลักกูทำไม
เฮ้ยน้องน้องต่อยพี่ก่อนทำไมอะโหล
มึงก็ผลักกูเป็นเหี้ยอะไร
ที่มันจอมันจอดำบ่อยที่ไม่น่าเด็กเบียร์เลยสัตว์
น้องน้องต่อยทำไมอะ
เฮ้ยมึงต่อยกูทำไมเนี่ย
เอาเอาเอา กูจะน้ำอีกแล้วดูไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงอย่าชักจะเรื่องเรื่องเยอะกันไปแล้วนะเฮ้ย
อย่าอย่า อย่า
ไอ้เหี้ยแม่งต่อยกันจะตายห่าแล้วไอ้เหี้ย
ช่างแม่งไม่ต้องรอละ ช่างแม่งแม่ง
เฮ้ยก็มันเป็นช่างไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ทำไรทำไรอาลีทำไร อาลีอย่าเหลี่ยมดิ
กู กูยืนเฉยๆมึงผลักกูเป็นเหี้ยอะไรโอ๊ย
ไอ้อาลีอย่าเหลี่ยมดิ โหล
อ้าวมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย นี่ต่อยแม่งเลย
ไอ้ลม อาลี
เฮ้ยมึงเรื่องเยอะกันไปละสัตว์ถอดเครื่องแบบต่อยกูเปล่า
มาดิ
มึงมึงต่อยกูเปล่ามาแล้วมึงต้องจบวันนี้แหละมา
มาดิ
เนี่ยไปเก็บมะม่วงขายดีกว่ามะม่วงอยู่ใกล้กับทุเรียนอีกนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยช่างมาช่างมา
เฮ้ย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 
เจนอาลี อาลีเจน
เฮ้ยสวัสดีครับพี่
เกิดอะไรขึ้น
ดอยเหี้ยกันวะ
อ่าพอดี อาลีเขาขี่รถเอ้ยทำรถเสียครับแล้วก็มี
เฮ้ยมันต้องมีที่ทำงานด้วยคืออะไรอ่ะ คือ
อ่า
คืออะไร
เรียกเรียกช่างยัง
มีคนเรียกให้แล้วครับ
อ๋อครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ถอดเสื้อทำไมเฮ้ยพี่
อาลีเจน
แล้วมันซื้อเทมมันซื้อเทมทำงานตรงไหนอ่ะ
อาลี
งั้นผมไปก่อนนะครับ
โอเคครับโชคดีครับ
โอ้โชคโชคดีครับพี่โชคดีครับพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันซื้อเทมทำงานตรงไหนอ่ะมันซื้อเทมทำงานตรงไหนอ่ะ
อาลี
เฮ้ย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  เฮ้ยไอ้นี่ช่างหรือเปล่า อ้าวไอ้ขับรถขับรถผ่าน พี่พี่พี่ช่างหรือเปล่าครับพี่
รถรถพังเหรอครับพี่ชาย
ใช่แล้วครับพี่
ฮัลโหลครับ รถพังเหรอครับ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมซ่อมให้ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่
ขอบคุณครับ
พอดีพอดีผมไม่ได้ใช้น้ำมันไดเกียวพี่รถเลยพัง
เก็บ เก็บไม่ได้ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าอะไร
แต่แต่เรียกช่างมาแล้วใช่ปะ หรือว่ายังครับ
อ่ามีคนเรียกให้แล้วครับ
ไอ้เหี้ยธุรกิจ ธุรกิจเก็บไอ้เก็บทุเรียนมาขายกู จับนำส่งออกนอกประเทศซะหน่อยอะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่
อยู่มันเหมือนกันวะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่สังโอขอตังค์หน่อยได้ไหม
เซยเหรอ
ขอบคุณมากครับ
ทำไงดี
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่
ทำไงดีทำไงดี
ไปอาลี ไปกินทุเรียน
แล้วทำยังไงดีเก็บเสลียงไม่ได้
ไป let's go
มันต้องมีหนี้ก่อนนะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ชาย
เข้มอ่ะ แล้วมันซื้อจากไหนอ่ะ
เหี้ยเกือบขี่รถชน